กว่าดารานะ
เริ่มนะอ่ะออฟออริคอน present ครับสวยในทุกเวอร์ชัน
สวยทุกเวอร์ชันครับก็
อ่าเป็นยังไงครับ
สวยทุกเวอร์ชันในมุมมองของออมนะครับ ก็แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้เป็น แล้วแต่ทุกคนอยากจะให้คนอื่นว่ามองตัวเราเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนมีความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ความมั่นใจมากกว่าว่า inner ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอยากให้เขามองเราเป็นไงแซ่บเฮ้ยมองหวานก็แล้วแต่ลุคในแต่ละวันครับ
อืม เออ ส่วนตัวเราเป็นลุคไหนคะ
มีไหมจ๊ะ
ลุค นั่ง
<laughs>
เอ่อลุคลุคไหนดีอะลุคเรียบเรียบเท่ๆแล้วกัน
เออ เออ เออ
เออเราเราไม่อยากให้แบบว่ามันฉูดฉาดมากเพราะว่าถ้าสมมุติลุคเรียบเท่อย่างเงี้ยมันสามารถเป็นได้ทุกวันครับ
อ่าส่วนมากเราเวลาเครื่องสำอางเครื่องสำอางเราต้องพกมีอะไรบ้างคะ
อืม
สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย
พกอันดับแรกเลยคอนซีลเลอร์
เออ
สอง tint สามแป้ง แต่แป้งต้องเบาๆนะ ถ้าแป้งหนาๆก็ไม่ไหว
เออ
หยาหยาหยาขึ้น
หย่ามันจะหย่าเลยเวลาเราร้อนๆเนาะ
ใช่ พูดได้ปะเนี่ย
ได
โอเค้โอเคครับ
เออ
เทคโนเทคนิคในการเลือกอะไรพวกนี้มียังไงครับ
ก็เลือกในในผิวหน้าที่ตัวเองเป็นครับ อย่างผมเนี่ยก็จะเป็นผิวผสม ช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะแห้งใช่ไหมตอนตอนกลางวันเนี่ย T-zone จะมันอะไรเงี้ยครับ ก็จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองเอ่อแล้วเป็นคนแพ้ง่ายด้วย ก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็เอ่อสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืม
อืม
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์สักนิดนึงละกันสำหรับไลน์นี้ออกใหม่เลย
ฝาก tint ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
tint ก็ผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะทา tint เท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสาวไปปะวะแต่ผมว่าตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองแล้วผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้นะ แล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทาได้แต่อาจจะต้องเป็นลิปมันไม่ใช่ละผมว่าเดี๋ยวนี้ลิปมันมีสีอ่ะทุกคนทาได้หมดเลยนะครับฝากด้วยครับผม
ครับอ่ะ
อ่ะพี่อ๊อฟค่ะ
อ่ะ
จะไปญี่ปุ่นแล้วค่ะ meeting
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
อาทิตย์หน้า ก็เอ่อเพลงตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้ว เกมตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยสองวันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แสดงครับ อีกวันหนึ่งจะไปดิสนีย์แลนด์อีกวันหนึ่งไปช้อปปิ้ง
เออ สรุปเราดู enjoy กว่าการไปทำงานเยอะเลยเนาะ
มากมากเลย สุดๆไปดิสนีย์แลนด์คือสุดๆ
<laughs> เออ
แน่นอน มันแน่นอนครับ
เออ
นี่นี่แหละนี่คือไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยว
เตรียมตัวไปเที่ยว
ไปทำงานเลย
เออ
มีเวลาช้อปปิ้งแค่สามชั่วโมงเธอ
อ่า
น้อยมาก ใครจะฝากซื้ออะไรพักก่อน
เออเพราะว่าของตัวเองก็ไม่ไม่ทันแล้วเออ
พักก่อนเอาของตัวเองก่อน ไม่ทันแล้วจริง
อ่ะรอบรอบนี้นอกจากการไปทำงานเล็งการไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเวลาเลย
เออ
ทำงานสองวันใช่ไหมเสร็จก็สามทุ่มแล้วร้านอาหารก็ปิดหมดละ
อ่า เออ
ดิสนีย์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องก็ไม่ไปไหน อีกวันนึงกลับแล้วอ่ะ
เอา
เออน้อยน้อยมีเวลาน้อยมากครับ แต่ว่าตอนนี้พายุเข้าที่ญี่ปุ่น
อ่า
ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้เราไปได้สาธุ
เออ เออ
แต่ว่าตาม
ขอบคุณ
ติดตามตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวเป็นยังไง
ติดตามเพราะว่าลงคิวชัวร์ครับ
อืม
อพยพสี่ล้านกว่าคนตอนนี้
เออ แล้วจริงๆเราต้องเช็คข่าวตลอดไหมว่าเออมันจะเลื่อนไหมหรือมันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรไหม
เช็คเช็คตลอดครับเอาเอาก็ดูอยู่ตลอดครับเมื่อวานเขาบอกว่าพายุจะเข้าแล้ววันนี้เข้าจริงเลยไงก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอยากดูสถานการณ์ว่าไปได้ไหมไปได้หรือเปล่าแต่ขอให้ได้ไปเถอะ
อืม
เราก็เป็นห่วงแฟนๆที่นู่นด้วยเนาะเวลาจะมา
อ่า
ห่วงมาก
หาใดๆเนาะเออ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าออกจากบ้านมาก็ลำบากอะเนาะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นครับ
อืม
โชว์โชว์ที่เตรียมจะขนไป เซอร์ไพรส์แฟนๆนี่ยังไงบ้าง
ก็ ก็แปลงเพลงแหละแปลงเพลงตัวเองอะไรเงี้ยให้เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับจะพยายามทำให้ได้นะครับตอนนี้ภาษามาแล้วนะครับแต่ว่าหัวสมองยังไม่ได้ครับรอก่อน
อ่า <laughs>
ได้สื่อสารกัน
ซ้อมซ้อมถึงไหนแล้วคะพี่คะ
เออก็ตอนนี้ได้ครึ่งท่อนแล้วครับ
เออคือจดจดจด
ขอบคุณครับทุกคน
เพราะว่าเพลงหนึ่ง
คาราโอเกะ
เออ
ใช่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออหรือว่าให้ให้คุณกันเขาช่วยกัน
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ากันไหวไหมถ้ากันไม่ไหวก็ไปด้วยกันครับ
เออ
ก็ไปด้วยกันก็รอดูด้วย
<laughs>
ดำน้ำไปด้วยกันเหรอหรือว่าอะไร
กัน เออแต่พยายามทำให้ได้มากกว่าเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรแบบนี้เลยอยากทำให้ได้ครับ
เออ เออ
อ๋อเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปญี่ปุ่น
ใช่
จริงๆเริ่มมีคิวแบบการไปซ้อมการไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันยังคะ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมากครับก็มีบ้างนิดๆหน่อย
เชื่อว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเราใช่ไหม
ๆตอนนี้การถ่ายละครสองเรื่อง
เออ
แน่นๆถ่ายกับไอเต้อยู่ตอนนี้ครับคู่แท้แม่ไม่เลิฟใช่ไหม
อ่า
หนักมากตอนนี้อืม
ซึ่งยังไงเราก็จะไปหาเขาที่กองเพื่อไปซ้อม
ไม่ไปครับไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายละครทั้งวัน
ไม่ไป อืม เออ
เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเขาบอกว่าเขาได้พักสองซีนอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ไม่อยากไปกวนเวลาพักผ่อนเขา
เขาได้บอกนี่คือเราคุยกันตลอดเลยเหรอคะมาเช็คตลอดเลยว่าเขาว่างตอนไหนกี่โมง
ก็คุยกันก็คุยกันก็ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเอ้ยเราไปออกอีเวนต์ด้วยกันแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรถ่ายละครหนักไหมหนักมาก
อืม
ปีดูสิละครคิวละครกันเดือนหน้าเละเลยเละเลยก็คือถ่ายเจ็ดวัน
อะไร เออ
เออถ่ายเจ็ดวันเลยอ่ะ
แต่ว่าน้องก็ทำงานหนักกว่าเราถูกไหมคะเนี่ย
ตอนนี้หนักกว่าเรา
เออแต่หลังจาก
ก่อนหน้านี้เราเป็นเรา
เออ
ก่อนหน้านี้เราละครเจ็ดวันเหมือนกัน
ช่วงนี้เราก็เลยมีเวลาซ้อมมากกว่าเหรอพี่อ๋อ
เกีย
อ่า
เออเพราะมันนี้คือในรอบโควิดสองสามปีป่ะที่ได้ไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สามอันนี้คือเป็นแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกในรอบหลังโควิด
เออ
อืมเพราะว่า
อืม
ของเราไปก่อนหน้านี้แล้วสิบเอ็ดคน
เอออ่า
อืม
ตอนนี้ถึงเวลาของเราละถึงเวลาของเราเฉิดฉายละ
อ่า อ่าถึงคิวเราแล้ว
เออ
เออว่าเฮ้ยเราต้องไปนะ
ยังไงในรอบ
อย่าลืมเรานะทุกคน
เออในรอบสามปีมันตื่นเต้นยังไงบ้างหนูในรอบสามปีที่แบบเออ
อย่างครั้งนั้น
ตื่นเต้นมาก
จะได้แบบเออ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกใน ในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันหายไปแล้วออฟบินออกจากประเทศครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ก็ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ไปประเทศที่เราชอบ
อืม
มาก ๆ อยู่แล้วส่วนตัวเงี้ยครับ ก็รอรอรอไปซึมซับบรรยากาศที่นู่นครับ
รอเจอแฟนๆเนาะเจอแฟนๆก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ไงเรายังคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นจะไปไหนอีกไหมคะพี่อ๋อค่ะ
หลังจากญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็น่าจะมีในเอเชียอยู่ครับ
อ่าไปคู่กันเหมือนเดิม
อ่ะ ใช่ครับสองคน
ก็คือ เตรียมเดินสายแล้ว
แย่ ส่งออกหน่อยเธอ
เออ
ไม่ได้ออกมาเลยสามปีส่งออกหน่อยนะ
ไปประเทศไหนคะพี่อ๋อ บอกได้พอบอกได้ยังหลังจากญี่ปุ่น
เออ ยังไม่ชัวร์เลยเขายังไม่ชัวร์เลยยังไม่ firm แต่แต่ตอนนี้มีมีมีมาเพิ่มอีกสองแล้วแต่ยังไม่
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแย้มแย้มเนาะ อ่า
อุ้ย
firm
เยอะล่ะเยอะล่ะเออมันแน่นนะ
เออเลิศนะ
แหยมแหยมเธอแหยมแหยม
เออมันพร้อมมันพร้อมประเทศอะไรก็ไปหมด
อืม ใช่ใช่ อยากไปอยากไปอยากไป
เออเออ
มันเก็บมานาน
นานมากเธออยากไปมากอยากเจอทุกคนอยากอยากส่งออก
<laughs> คุยเล่นแล้วนะ
อยากส่ง
เอออ่ะคุณอ๊อฟอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมีแฟนคลับเป็นห่วงที่แบบยอด
ครับ
follow เราลดลงอันนี้เราได้เห็นไหม
อ่าฮะ เห็นครับเห็นครับ
เออมันเกิดจากอะไรเราเราพอจะรู้เหตุผลไหมคะ
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แต่ว่ามันหายไปเยอะมากลดวันหนึ่งสองพันสี่พันอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันอาจจะ เขาอาจจะกำจัดบอทปะ
อ่า
บางทีแฟนคลับอาจจะซื้อฟอร์ให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ย
แล้วพอหายไปมันก็เลย
เออแล้วมันก็หายไปหุ้ยเราพูดตรงไปปะวะ
อาจจะเหมือนว่าคนไม่ได้ active ไอจี
อ่าคนไม่ได้
เออใช่ใช่คนไม่ได้
บางที
เออเอาพูดแบบนี้แล้วกันเนาะเออ
active ไอจีแล้วมันก็หายไป ขอโทษนะครับตัดต่อให้ผมเลย
<laughs> เออ
<laughs> เออบางบาง บางคนมันหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมดูของทุกคนน่ะเขาก็บอกมาว่าทุกคนลดหมดเลย
อืม อืมอืมอืมซึ่งจริงๆเราเรากังวลในส่วนของเราเองไหมว่าแบบเฮ้ยมันน้อยลง
อืม เฉยๆ คือยอดฟอลผมไม่ได้ซีเรียสเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีคนดูก็พอ
อ่าฮะ
เออแต่เราเห็นป่าว่าแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
เออ เป็นห่วงครับเห็นอยู่ในทวิตเตอร์เลยว่าเขาก็ ให้ไลฟ์หน่อยให้ให้ไปเอ่อตอบคอมเมนต์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อ่า
เราตอบ
ทำไหมคะ
ไม่
<laughs> วันนี้วันนี้เราเริ่มใหม่ได้ไหม
เราขอ เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ทำ
วันนี้เรากลับไปแล้วเราไลฟ์ได้ไหมสักห้านาที
ได้ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอดูหนังเสร็จก่อนเดี๋ยววันนี้ดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์สักห้าถึงสิบนาที
เออ เออเราสัญญาแล้วนะต้องทำกับแฟนๆนะ
เราจะทำ ครับเราสัญญาแล้วครับ
เออ
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะหรือใดๆเราก็ไม่ค่อยได้อัปเดต
เออ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าก็เข้าไปดูในทวิตตลอดครับเพราะ
ปะ อ่าฮะ
ผมก็เห็นรถมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
อ่าอ่า
อืม
ก็รถมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
จริงๆกลัวมันลดลงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ลดไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ก็คือแบบไม่ได้เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
เออ
อุ้ยมันหน้ามันโหนก
เออ ไม่เพราะเราเป็นคนเก๋ไงเราเป็นคนเก๋เดี๋ยวต้องมาเพิ่ม
<laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับลดได้แต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มมาบ้างเนาะไม่ใช่ลดอย่างเดียวเนาะชีวิต
เออ เออ
อย่าหายไปนานงี้เนาะ
ครับ อย่าหายไปนานใช่
อย่างยอดไลค์อะค่ะพี่อ๋อคือยอด follow ลดและยอดไลค์มันลดไปด้วยนะ
แล้วต่อรถละ
ลดปะ
กดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
ลดปะ
มันเหมือนมันมีปัญหาเรื่อง bug แต่จริงๆเราส่งชื่อไป
อ๋
อ๋อ
แล้ว
มันเป็น
อืม
บริษัท
มันเป็น
อ
เราส่งชื่อแจ้งกับทาง
ที่แอปมันเป็นที่ไอ้
อ่าส่ง
อินสตาแกรมไปแล้ว
นี่แหละ
อ่า
อ๋ออันนี้อันนี้คือคำตอบจากบริษัทครับ
เอาใหม่ว่าอะไรนะอาจจะเป็นปัญหาที่
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดบั๊กเกิดขึ้นครับแล้วทางบริษัทเนี่ยส่งเรื่องไปที่ที่บริษัท
อ๋อ
ไอ จี แล้วอะไรเงี้ย
เรื่องใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ย
เนอะยิ่งใหญ่นะ
เราเป็นคนยิ่ง
ตอนนี้ก็อาจ
มั้ง
ใหญ่
จะเรื่องใหญ่
เราเป็นคนยิ่งใหญ่
อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว
เออเออ
ถ้าเป็นเราคนเดียวก็อาจจะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละอย่าไปโทษเขา
อ๋อแสดงว่าเกิดเกิดหลายๆคนในบริษัทเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ หลายๆคนเหมือนวินก็ลดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอือฮึ
อ๋อเหรอ
กูไป mention คนอื่นอีกแล้วกู
อ่าแต่ เอออาไปเมนอย่าไป mention คนอื่นเขาแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ว่าจะลดจะ
ไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสครับ
อ๋อ
เพราะว่า ผมว่าตัวเลขอ่ะเดี๋ยวนี้คนให้ค่ากับตัวเลขมากเกินไป
อืม
อืมจริงๆแล้วเราควรจะให้กับสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าบางทีผมเห็นแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยให้ให้ค่ากับตัวเลขมากเกินบางทีศิลปินเขาเครียดนะ
อืมอืม
เออบางคนที่เขาแบบเขาก็เขาก็ซีเรียสกับตัวเลขเหมือนกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ้อนแฟนๆสักนิดนึงสิเออ
งั้นบอกแฟนๆเออว่าเราก็ไม่ได้มากนะ
เราไม่ได้ขนาดนั้นเพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเธอ
เออเราไม่ได้คือ อ๋อผมโอเค ผมโอเค
<laughs>
ผมได้หมดยังไงก็ได้
เออ
เออขอให้รักเหมือนเดิม
ใช่
อ่า
คือขอให้มางานแบบเนี้ย
เออเจอกัน
ด้วยด้วยกันยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ายอดฟองหายคนหายเงี้ยอันเนี้ยเครียดแล้วอันนี้เริ่มเครียดแล้ว
อ่า
เออแต่ว่ายอดฟองหายคนไม่หายอันเนี้ยไม่เครียด
แต่ว่าตอนนี้ยังคนยังไม่หาย
เออ
อันนี้คนยังไม่หายยังไม่เครียดครับ
อ่า
มาแต่แปดโมง
ใช่
ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ก็จ้างแหละครับก็จ้างแหละล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวพูดพูดตรงอีกแล้วพูดตรงพูดตรงอีกแล้ว
ล้อเล่นเขามาเองเขามาเอง
<laughs>
เราก็โพสต์โพสต์ในทวิตว่าเอ้ยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับทุกคน
จ้า
ครับ